ค่ะ ได้ปลาแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลากัน ว้าย ต้องระวังนิดนึงเว้ยคนเยอะปลาเยอะใหญ่เลยนะคะ นี่
ไม่รู้ปลาอะไรครับ
ไม่รู้ปลาอะไรนะ จะตกน้ำก่อนไหมเออ
รู้สึกว่าจะปลาเจ้าเก่า
รู้สึกว่าจะเป็นปลาโทเจ้าเก่าค่ะ โอ้ย เจ้าเก่าอ่ะ เห็นไหมเอ่ย
มึงจะวิ่งทำไมแล้ว เดี๋ยวคือคือเบ็ดให้
ว้าว
โอ้
มาแล้วค่ะ
โห
ติดปากมันมาด้วย แล้วก็เอาตัวมาด้วยครั้งนี้ ว้าย นี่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 ยืนยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เราจะแกะเบ็ดนะอืมยก
ขึ้นข้างบนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คือคือคือเบ็ด
อ้าวปลดปลดแป๊บนึงแป๊บนึงนะปลดตรงนี้ก่อน
เร็วเร็วเลี้ยวก็สต็อปไว้ก่อนก็ได้